皆さんこんにちはแอมเซนเซですสวัสดีค่ะทุกคนแอมเซนเซเองค่ะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับโค้ดลับตัวเลขค่ะ เย้ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคงจะงงกันใช่ไหมว่าโค้ดลับตัวเลขคืออะไรนะ ไม่ต้องงงค่ะ เหมือนในภาษาไทยเลยเนาะเวลาเราจะหัวเราะห้าห้าห้าเราพิมพ์เราก็พิมพ์เลขห้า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 ใช่ไหมคะ มันคือคำพ้องเสียงนั่นเอง แต่ก่อนอื่นที่เราจะรู้ว่าโค้ดลับตัวเลขของภาษาญี่ปุ่นอะมีอะไรกันบ้าง เราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าตัวเลขในภาษาญี่ปุ่นอ่านออกเสียงว่าอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มจากการนับตัวเลขกันเลยค่ะ โดยโค้ดลับตัวเลขของเรานั้นจะใช้แค่หลักหน่วย เริ่มตั้งแต่เลขศูนย์เนาะคือ ゼロいちにさんよんหรือว่าชิโกโรคุนานะหรือว่าชิจิฮาจิคิวหรือว่าคุจบแล้วค่ะ มีแค่สิบตัวเอง จำกันได้ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถึงเวลามาเรียนโค้ดลับตัวเลขกันแล้วค่ะ ตัวเลขแรกที่เราจะมาเรียนนะคะ ก็คือเลขสามกับเลขเก้าค่ะ อ่านออกเสียงว่าซังคิวพ้องเสียงกับภาษาอังกฤษที่คือ thank you ค่ะ ตัวเลขต่อไปก็คือเจ็ดสองค่ะ อ่านออกเสียงว่านานินานิที่แปลว่าอะไร มาต่อกันที่เลขต่อไปนะคะก็คือสี่หกสี่เก้าโยโรชิกุขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ต่อไปค่ะแปดหนึ่งก็คือ เอ๊เดาได้ไหมนะให้ ให้ ก็คือฮะอิที่แปลว่าค่ะ ครับ ตัวเลขสุดท้ายของวันนี้ก็คือเลขแปดค่ะ อ่านออกเสียงว่าฮาชิใช่ไหมคะ เราก็เอามาแค่ตัวฮะเนาะถ้าพิมพ์แปดแปดแปดก็จะเป็นห้าห้าห้าเหมือนภาษาไทยเลยเวลาพิมพ์เลขห้าแต่ภาษาญี่ปุ่นให้พิมพ์เลขแปดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน โค้ดลับตัวเลขของแอมเซนเซถูกใจกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดถูกใจแอมเซนเซฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe TSL ด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์บอกแอมเซนเซก็ได้นะว่าอยากได้โค้ดลับตัวเลขอีกค่ะ แอมเซนเซก็จะทำโค้ดลับตัวเลข part สองมาให้นะคะ ยังไงวันนี้แอมเซนเซก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนจบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ